สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งvip เช้าบ่ายนะคะพี่น้องคะ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนเราไปคำนวณนะคะ เราก็ไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องใจให้เด่นรอบเช้าแปดและสามเด่นรอบบ่ายสี่และศูนย์นะคะ รอบเช้าบนมาเจ็ด ห้า สี่ล่างหนึ่ง สี่ไม่เข้านะคะพี่น้องมาเข้าสี่ของรอบบ่ายหมดเลยนะคะ ใช่ไหมคะแมนดูพี่น้อง เมื่อวานนี้ใจจับเลขผิดนะคะพี่น้องเอาแล้วนะคะสงสัยง่วงนอนเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอาอันอื่นเอาอันข้างใต้มาจับตารางค่ะเอาแล้วนะคะแอดมินก็ง่วงนอนนะคะเป็นว่าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเด่นบ่ายนะคะจะให้สี่และศูนย์บนมาสอง หนึ่ง แปดล่างสาม เจ็ดนะคะมาเข้าสาม ของรอบเช้านะคะเข้าสาม เจ็ดนะคะเนาะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะมาต่อนะคะวันที่สิบแปดนะคะขอโทษขออภัยเมื่อวานนี้ ห้างวีจับผิดนะคะดีที่ไม่มี เอฟ ซี ดูมากนะคะพี่น้อง งั้นโดนด่าหัวแตกไปแล้วนะคะพี่น้องคะ มาดูตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะเจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะคะหกค่ะ หก แปด หก ห้า หก สี่ หก หนึ่ง หก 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 ศูนย์ค่ะ เด่นบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นบ่ายอยู่ที่ แปดและห้านะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะแปด เจ็ด แปด หก แปด ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง แปด สามนะคะห้าค่ะ ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องเจ็ดหกแปดห้าค่ะ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดห้านะคะหกก็หกแปด หกห้าหกหก แปดนะคะ แปดเจ็ดแปดหก แปดห้าห้าก็ห้าเจ็ด ห้าหกนะคะพี่น้องคะประมาณนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวัน ก็คือเลขหนึ่งและเลขหกนะคะ เบิ้ลประจำวันก็หนึ่งหนึ่งและหกหกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหวานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ